สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมสายฟรีนะครับเข้ามาใหม่เนาะเยอะแยะมากมายนะครับหลายคนก็เข้ามาถามผมนะครับว่า ตกลงท่าทางตรงนี้ตรงนั้นมันแจกฟรีหรือเปล่าหรือว่าของฟรีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับพี่บอมก็จะมาอัปเดตหรือว่า สรุปให้ฟังดีกว่านะครับว่าตรงไหนมันฟรีตรงไหนไม่ฟรีนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับทุกคนนะขอคนละกดไลค์คนละกดไลค์หน่อยนะครับผมทุกคนเพราะว่าถ้าไม่กดไลค์เนี่ยไม่ขึ้น feed เลยจริงๆนะครับฝากกดไลค์หน่อยเด้อนะครับเนาะก็เข้ามานะครับก็จะเป็นกิจกรรมตรงหน้านี้เห็นไหมครับก็เป็นรูปหมวกแล้วก็เป็นคล้ายๆสายลับเนาะกระสุนปืนนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหลายๆคนก็ได้จะสงสัยว่าเฮ้ย ตรงนี้ท่าทางเนี่ยมันเป็นท่าทางใบ้แจกฟรีหรือเปล่านะครับก็ตอบได้ตรงๆเลยว่า50-50 นะครับฟรีเนี่ยนะครับคือ 50% นะครับก็คือไม่ฟรี 50% ถามว่าเฮ้ยทำไมพี่บอมพูดอย่างนี้ทำไมไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่า หนึ่งในนั้นนะครับสิ่งที่แบบว่าเป็นท่าทางเนี่ยฟรีเนี่ยจะแบบว่ามีนะครับมีจริงเลยนะครับแล้วก็ ไม่ฟรีเนี่ยมีไหมมีครับใช่มันจะฟรีทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะฟรีสี่ท่าเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่นะครับแล้วก็มันไม่ใช่จริงๆนะครับผมทุกคนเนาะก็ถ้ามันไม่ฟรีเนี่ยเดี๋ยวพี่บอมจะมา อันนี้ให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็คือแบบว่า ถ้าได้จริงเนี่ยนะครับผมก็ มาอัปเดตให้แน่นอนนะครับว่ามันได้จริงนะครับอะไรอย่างนี้ตรงนี้ได้จริงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่า ได้แน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะก็ได้เลยนะครับมานะครับก็ถามว่าเฮ้ยท่าทางเนี่ยเป็นท่าทางใหม่ใช่ไหมครับใช่ครับผมนะครับก็จะมีท่าทางมาเกือบ4ท่าเลยใช่ไหมครับมันเป็นภาพอย่างนี้เนาะนะครับแล้วก็ให้เราเลือกนะครับตรงนี้คือจะเป็นโทเค็นนะครับให้เราหาเนี่ยเรากดหัวใจให้ได้นะครับว่าเราจะกดหัวใจให้ใครก็กดไปครับ กดให้ครบ10คนเราก็จะได้เป็นโทเค็นดาวนะครับเรียกว่าเป็นโทเค็นดาวดีกว่าเนาะก็จะประมาณนี้เห็นไหมนะครับเราก็กดหัวใจไปครับให้เพื่อนนะครับเนี่ยกดไปแบบนี้ครับนะครับว่าเพื่อนเลือกท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนก็กดของเราได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ของขวัญในการที่เราแชร์แบบนี้นะครับ ดูดีสุดๆอะไรเงี้ยนะครับแบบว่าได้รับ19หัวใจอะไรอย่างงี้ครับซึ่งแบบนี้เราก็จะได้ของฟรีไปแต่ละวันนะครับประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีรางวัลล็อกอินนะครับวันที่4เดือนหน้านะครับก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อฟรี1ใบนะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อฟรีเลยนะครับเก็บ80ดาวนะครับก็เอาไปเลยนะครับเสื้อ1ผืนนะครับซ่อนเกาะได้ดอยใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับนะฮะแล้วก็จะเป็นหน้ากากนะครับ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะครับแล้วก็ของประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีชุดทดลองนะครับหรือว่าชุดที่แบบว่า ที่เราเคยมีอยู่แล้วนะครับเห็นไหมเขาแจกฟรีด้วยแหละชุดอันนี้นะครับก็ใครไม่ได้นะครับก็มาแลกชุดฟรีได้นะครับเห็นว่ามีหมดละทุกวันนี้แล้วก็จะเป็นชุดนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นฟรีหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าน่าจะเป็นกิจกรรมนะครับของฟรีเนี่ยน่าจะเป็นแบบกิจกรรมฟรีน่าจะเป็นแค่ชุดนี้นะครับเนาะไม่แน่ใจว่าเขาจะฟรี1ชุดหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็น ของฟรีเนี่ยนะครับมีภารกิจนะครับให้ทำนะครับเป็นหาโทเค็นนั่นเองนะครับเนี่ยโทเค็นพวกนี้นะครับก็ไปหาได้นะครับในโหมดทั่วไป ในโหมด สายลับนะครับ 4v4 นะครับสายลับนี่ก็จะเป็นโหมดใหม่นั่นเองนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับโหมดใหม่ก็จะเข้ามาในนี้นะครับ เข้ามาในนี้แน่นอนนะครับเนาะให้เราแบบว่าไปเล่นนะครับเนาะก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับท่าทางเนาะก็ตอบได้ตรงๆเลยก็คือไม่ฟรีนะครับทุกคนนะครับก็ถ้าฟรีเดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้คือแบบว่าเขาให้แบบว่า save ท่าทางหรือว่าเลือกท่าทางที่เราชอบอะไรอย่างนี้นะครับอย่างเช่นว่าเลือกท่าทางนี้อะไรอย่างนี้ชอบท่าทางนี้เลือกอะไรอย่างนี้ครับนะครับเห็นไหม refresh ในอีก8ชั่วโมงนะครับก็วันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็กดหัวใจให้เพื่อนไปครับ อยากกดให้ใครก็กดไปครับแบบนี้นะครับเห็นไหม ประมาณนั้นเองนะครับสุ่มๆไปแล้วกดให้เพื่อนนะครับประมาณนี้เองนะครับเห็นไหมหลายๆคนก็เอาชุดต่างๆของตัวเองมาอะไรอย่างนี้ครับเห็นไหมเราก็กดให้เพื่อนไปครับใช่นะประมาณนี้เองนะครับก็เอาเป็นว่านะครับของฟรีเนี่ยมีแน่นอนนะครับสำหรับสายฟรีเนาะเยอะเลยนะครับถามว่าเฮ้ยเรามาดูตรงไหนบ้างสายฟรีอะไรอย่างนี้นะครับมาดูตรงนี้ได้ครับว่าเขาแจกอะไรบ้างนะครับเนี่ยใครไม่รับสายลับรับรางวัลฟรีมากมายเนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยก็จะมี skin รถ skin บอร์ดกระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าดิเขาเรียกว่าเป็น หลุมศพเนาะแล้วก็เสื้อหน้ากากแล้วก็เป็น skin raccoon นะครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนี่ฟรีแน่นอน4อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของฟรีให้ทำภารกิจนะครับก็อธิบายตามที่บอมพูดไปกี้เลยนะครับแล้วก็เป็นของฟรีนี่เลยเห็นไหมก็แจกตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับแต่เราก็ได้บอร์ดมาละนี่เห็นไหมบอร์ดก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยไหม ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลุมศพนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถกระบะนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนะสวยเลยแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านวันที่25วันอาทิตย์นะครับผมก็วันอาทิตย์หรือวันนี้ทุกคนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็จะแจกประมาณนี้เลยนะครับอันอื่นๆก็รอนักแข่งนะครับเขาแข่งกันวันไหนอ่ะคนดูนี่เหรอ25นะครับกุมภานี้นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะไปจับ แบ่ง9ทีมรอบคัดเลือกนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสายฟรีเนาะมีเติม top up นะครับ299นะครับรับหมวกเก่านะครับผมเนาะเก่านะครับไม่ใช่ใหม่นะครับประมาณนี้เลยนะครับพรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มาอีกเนาะก็รอติดตามพี่บอมได้เลยนะครับก็จะลงคลิปให้เนาะก็ประมาณนี้เลยครับ Lucky Royale นะครับวันนี้ก็เป็นการที่แบบว่า สุ่มนะครับ สุ่มตัวหน้ากากไฟนะครับผมก็สุ่มไปละนะครับได้มา3ชุดนะครับประมาณนี้เลยขาดแค่สีเขียวนะครับว่าจะเอาอยู่เหมือนกันสีเขียวแลกเปลี่ยนประมาณ65โทเค็นนะครับก็ประมาณนี้ครับนานๆมาทีเนาะใครสายสะสมก็รีบจับรีบจองนะครับมีเวลาทั้งหมด17วันนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับเข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ b.com นะครับให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับง่ายๆนะครับนี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับหลายๆโปรก็เติมผ่านShopeePay นะครับนี่ก็คลิกเข้ามานะครับก็ใส่ UID นะครับสมมติแบบนี้นะครับปึ้งแบบนี้เลยนะครับให้เราใส่ UID หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่าเซเว่นหรือว่าธนาคารใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านไทยพาณิชย์ไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับมีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เติมผ่านธนาคารนะครับดูดีครับทุกคนสามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับนี่ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับ68เพชรเท่ากันเลยนะครับทุกคนนะครับก็เป็นรูปโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับ นะครับเติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม